Don't tell me that.
Time to pick ash tree leaf soon. ใกล้จะได้เวลามาเก็บยอดสะเดาฝรั่งอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังเริ่มออกมานิดๆแล้วนะคะ ดูดอก daffodil ออกเต็มเลยดู สวยงามมากข้างทาง
I've got two less teeth from when I last went.
Two loss.
Two less.
Two less.
Yeah. Come out during COVID, one of them. Split in half.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้สากับครอบครัวนะคะ ทุกคนก็กำลังจะไปหาหมอฟันกันนะคะ ทุกคนไปหาหมอฟันในรอบ 4 ปีหลังจากไวรัสระบาดนะคะ ทุกคนเพราะว่าตั้งแต่ไวรัสเริ่มระบาดใช่ไหมคะ พอระบาดหนักๆรัฐบาลก็สั่งปิดหมดนะคะ ทุกคนเพราะว่าต้องเว้นระยะห่างนะคะ ทุกอย่างก็ปิดระบบ ทุกอย่างก็ปิดหมดเลย หมอฟงหมอฟันระบบทุกอย่างก็ปิดหมดเลยนะคะ ก็ปิดไปนานเหมือนกันเนาะทุกคนที่ต่างประเทศเนี่ยหมอฟัน ตอนนี้ก็แล้วพอปีที่แล้วนะคะ พอเข้าปี 2023 เราก็เริ่มได้รับอีเมลจากคลินิกนะคะ ทุกคนคลินิกทำฟันนะคะ ให้เรา book วันแล้วก็เวลาเพื่อที่จะไปตรวจฟันเพื่อที่จะอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอัปเดตนะคะ อัปเดตข้อมูลต่างๆว่าคนไข้หรือคนไข้แต่ละคนเนี่ยยังคงอยู่ไหม แล้วก็อัปเดตเพื่อที่จะรู้ว่าเออเราเนี่ยเป็นลูกค้าของเขานะ แล้วก็เขาจะได้แน่ใจว่าเออเรานั้นยังอยู่ยังคงอยู่นะคะ แล้วก็ทุกอย่างจะได้เข้าอยู่ในระบบเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนชื่อรายชื่อรายละเอียดต่างๆ ของเราก็จะเข้าสู่ระบบนะคะตอนนี้เราก็มารับเอเว่นนะคะ ทุกคนเอเว่นที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าเรามีนัดหมอฟันกันตอน4โมงกว่านะคะ ทุกคนตอนนี้ก็จะ3โมงบ่าย3โมงครึ่งของประเทศอังกฤษนะคะ ทุกคนวันนี้อากาศก็ดีมากฝนไม่ตกค่ะมีแดดสว่างสดใสนะคะ แล้วก็ดีค่ะ อุ่น 11 องศานะคะ ทุกคนคืออากาศ 11 องศาคือเออดีใจมากเริ่มอากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้ว เริ่มมีแสงแดดอ้ายมาแล้วค่ะเอเว่นมาแล้ว มาร์คไปรับเอเว่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะตรงไปที่คลินิกหมอฟันเลยนะคะ ทุกคนที่ต่างประเทศนะคะ ที่ต่างประเทศทุกคนที่มาอาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ จะต้องมีหมอฟันประจำ แล้วก็มีหมอรักษาเวลาเราเจ็บป่วยประจำจะอยู่คนละที่กันนะคะ หมอรักษาเราเนี่ยส่วนมากเราจะต้องผ่าน GP ก่อน GP Surgery หรือที่เรียกกันว่าก็คล้ายๆกับอนามัยนะคะ เหมือนคล้ายๆกับอนามัยบ้านเรานะคะ เป็นอนามัย เราก็จะต้องไปหาหมอที่ GP ก่อน ที่อนามัยก่อน ถ้าอาการเราหนักหรือมีอะไรต้องตรวจมากกว่านั้นนะคะ คุณหมอประจำเนี่ย หมอที่ตรวจเราเนี่ย ก็จะส่งตัวทำเรื่องส่งไปที่โรงพยาบาลนะคะทุกคน จะทำเรื่องส่งไปที่โรงพยาบาล แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ว่าโรงพยาบาลไหนมีคิวรักษาด้วยนะคะ ทุกคน ไม่ใช่ว่าเราจะไปที่โรงพยาบาลไหนก็ได้นะคะ นั่นแหละค่ะ ส่วนหมอฟันนี่ทุกคนต้องมีนะคะ ทุกคนจะต้องมีหมอฟันประจำ ปกติเนี่ย เราจะไปตรวจฟัน ไป check up นะคะ ทุกคนไป check up หรือไปตรวจสภาพฟันเนี่ย ปีหนึ่งสองครั้งนะคะ ทุกๆ 6 เดือน ทุกๆ 6 เดือนเราจะไปตรวจสภาพฟันนะคะ ถ้ามีอะไรที่มัน
Has anyone got any gum?
ผิดปกติหรือฟันเราไม่ดี ฟันผุ ฟันเป็นรู เขาก็จะทำการอุดฟันขูดหินปูนให้เราโน่นนี่นั่น ถ้าเหงือกบวมเหงือกระบม เขาก็จะนัดให้เรามาไปหาหมอที่รักษาเหงือกดูแลเหงือกด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวสาจะมาเล่าต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วค่ะ
Black smoke coming out of that car.
<laughs> นี่ก็เป็นมิสเตอร์มาร์คนะคะทุกคน
Mark.
มิสเตอร์มาร์ค มิสเตอร์มาร์ค นี่มาร์ค
Mr. Mark, the chauffeur.
The chauffeur Mr. Mark and Mr. Evan ค่ะ the master.
The boy.
แล้วก็ลูวิสก็นั่งอยู่ข้างหลังนะคะ เอเวนสวัสดีครับ สวัสดีครับ หล่อๆ สวัสดีครับ How is school today, darling?
Good.
Good. Did you enjoy?
Yeah.
What did you learn today?
Maths, English, French.
French. Oh, good. Did you like French?
Yeah.
Okay. What the word of French you remember?
<laughs> Can't remember.
Can't remember now. โอ้ย คือลืมแล้วเนี่ย <laughs> โอเค โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันตอนที่เราไปถึงคลินิกแล้วนะคะ ไปถึงที่คลินิกหมอฟันแล้วนะคะทุกคน นี้ดอกไม้ก็เริ่มออกเยอะแล้วนะคะ ทุกคนโดยเฉพาะดอกดัฟฟเดลนะคะ ดูค่ะ ที่ต่างประเทศนะคะ เขาจะปลูกดอกไม้ ฝังหัวดอกไม้ไว้ตามใต้โคลนต้นไม้ตามริมข้างถนนนะคะ ตรง roundabout หรือวงเวียนนะคะ ทุกคนก็จะมีดอกเนี่ยสวยงามมาก ๆ เลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆนักเรียนก็เลิกเรียนแล้วนะคะ นี่เป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมนะคะ ทุกคน ก็ใครที่บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนเขาก็เดินกลับนะคะ เด็กมัธยมโรงเรียนมัธยมที่ลูกชายสาไปนะคะ ทุกคนแต่ว่าลูวิสเขาอยู่ม.5 ม.5แล้วนะคะ ทุกคนม.5 ม.6อุ้ยดอกไม้ ว้าว อันนี้เป็นดอกแมกโนเลียนะคะ ทุกคน อากาศสดใสมาก ๆ เลยค่ะ แจ่มใส ท้องฟ้าแจ่มใส
Yeah, nice. Is that,
That might be a Dodge.
Ford
ตอนนี้เราก็มาถึงในเมืองแล้วนะคะ นี่คือเป็นเมืองที่สาอยู่นะคะ ทุกคน
Granada.
แต่ว่าสาอยู่นอกเมืองคล้ายๆกับชานเมืองนะคะ นี่คือในตัวเมืองค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูร้านแขกที่สามาซื้อของนะคะ ทุกคน แต่ร้านนี้เขาเป็นร้านค่อนข้างเล็กนะของไม่เยอะเลย นี่ค่ะทุกคนนี่ร้านนี้นี่ ร้านแขกนี่ เอาของวางหน้าร้าน
Oh, is it?
โอ้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จอดรถไว้แล้วเราก็จะเดินไปที่คลินิกนะคะ คลินิกทำฟันนะคะ มาเร็วๆสองคนพ่อลูกไปดูรถอีกแล้วค่ะ ทุกคนรถสวยมาก Come on เดี๋ยวเราจะต้องเดินไปนะคะ มาเร็วๆ ไปดูรถ เห็นรถเอเว่นเขาสนใจรถค่ะทุกคนชอบมากเวลาเห็นรถ เขาจะจำได้เลยนะรถรุ่นอะไร <laughs> เดินขึ้นไปก่อนค่ะทุกคน มากับลูกยังดูรถอยู่เลยนะคะมาเดินขึ้นบันไดไป ลมเย็นมากๆเลยค่ะทุกคน ลมเย็นมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะแดดออกนะคะ แต่ว่ายังเย็นมากๆ ไม่มีความอุ่นเลยนะ จะบอกให้ทุกคน สาจะบอกว่ามันไม่มีความอุ่นเลยนะทุกคน ถึงแม้ว่าแสงแดดจะมานะคะ จะมีแสงแดด ลูวิสขึ้นมาแล้ว Is Dad and Evan still not come? <laughs> Where Daddy? <laughs> Mouse.
Probably on the way.
ไป Let's walk to the dentist. ไปค่ะทุกคนเราเดินไป This way, this way. เมื่อก่อนที่สาพักอยู่ในเมืองนะคะทุกคน สาก็จะมาเดินที่นี่ตลอดทุกวัน เกือบทุกวันเลยก็ว่าได้แหละ เพราะว่ามันเป็นแหล่งช้อปปิ้งเนาะมันอยู่ในตัวเมืองบ้านก็อยู่ไม่ไกลเดินมาประมาณ 10 นาที 15 นาทีค่ะ คือเราเป็นคนเดินช้าเนาะขาสั้นเดินช้านั่นก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคนตรงนี้ก็เป็นเมืองในเมืองแหล่งช้อปปิ้งนะคะ เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากค่ะทุกคน This way, darling. เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากนะคะ Daffodil เขาฝังหัวดอกไม้ไว้ทุกที่เลยเด้อทุกคน เป็นกลุ่มกลุ่มไปค่ะทุกคน เดินไป คิดถึงบรรยากาศเก่าๆค่ะทุกคนตอนที่อาศัยอยู่ในเมืองนะคะ ตอนที่พักอยู่ในเมือง แถวนี้ก็จะเดินทุกวันเดินผ่านตรงนี้นะคะ มันมีทางเดินไปได้หลายทางนะคะ ไปบ้านที่สาพักอยู่มาก่อนเนี่ย มาตอนที่มาที่อังกฤษเราพักอยู่ในสาพักอยู่ในเมืองนะคะ ทุกคนอยู่ประมาณ2 ปี 2 ปีหรือ3 ปีนี่แหละ แล้วก็ย้ายออกไปอยู่นอกเมือง
Aston Martin.
รถสวยอีกแล้ว รถสวยอีกแล้ว ถึงแล้วค่ะทุกคน พ่อลูกเขา พ่อลูกเขา คุยกัน สนใจรถเห็นรถไม่ได้เลย อุ้ยเป็นดอกบัวดินนะคะ ทุกคนนี่ เขาเรียกว่าดอกบัวดินค่ะกำลังออกเยอะเลย ตรงนี้สวยมากทุกคนเยอะด้วยดู นี่ อันนี้เขาเรียกว่าดอกบัวดินนะคะ เขาจะฝังไว้ เยอะมากสวย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ทุกคนตรงนู้นนะตึกสีขาวๆ ตึกสีขาวๆเนี่ยค่ะ คือคลินิกทำฟันนะคะ อันนี้ก็เป็นดอก daffodil ค่ะ เขาจะฝังไว้ตรงนี้ ตามตรงไหนเป็นพื้นที่ไอ้นี่นะคะ พื้นที่ว่างหอมกลิ่นบาร์บีคิวกลิ่นย่าง ใครย่างบาร์บีคิว หอมจังเลย นี่นะคะ ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ นี่คือที่ประจำตรงนี้หรือตรงนั้น This one or that one? This one. อ๋อ ตรงนี้ค่ะจำผิดนี่อยู่ตรงริมสุดเลยนี่ ทางเข้าอันนี้เป็นที่ทำฟันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน ข้างล่างคนเยอะมากนะคะ เราก็ขึ้นมาข้างบนค่ะ มานั่งรอ I think, oh, no more waiting room อ่ะ
How is this a race?
Are you sure it
Yeah, look, take a seat.
On the bench, yeah.
No.
เราก็จะมานั่งรอก่อนนะคะทุกคน นั่งรอ ไม่มีห้องนั่งรอแล้วเมื่อก่อนห้องนี้เป็นห้องนั่งรอนะคะ ทุกคนเนี่ยห้องนี้เป็นห้องนั่งรอแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนตั้งแต่ไวรัสระบาดเขาปิดตัวไปนะคะ ปิดไปแล้วก็ปรับปรุงทำใหม่หมดเลยทำพื้นใหม่ทำประตูใหม่มีเก้าอี้ให้นั่งรอแต่ว่า ไม่มีห้องนั่งรอแล้วค่ะ เมื่อก่อนเขาจะมีห้องนั่งรอนะคะ เดี๋ยวเราก็รอก่อนนะทุกคน แต่ว่าตอนเข้าไปข้างในสาคงไม่ได้ถ่ายนะคะทุกคน เสียงเด็กๆเจี๊ยวจ้าวเลยคนมาเยอะมากเลยวันนี้ เขาจะนัดนะคะ ในแต่ละวันว่ารับกี่เคสนะคะ ทุกคนจะต้องนัดวันนัดเวลานะคะ
I'm pretty sure you can't check it on that computer.
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะคะ เพราะว่าสี่คนสี่คนก็เข้าไปทีละคนนะคะ ของสานานกว่าเพื่อนเลยค่ะทุกคนเพราะว่า ทันตแพทย์เขาเช็คนะคะ ตรวจเช็ค ตรวจเช็คแล้วก็ โอ้เอเวน careful ทำการตรวจเช็คแล้วก็เติม filling นะคะทุกคนที่อุดฟันนะคะ เพราะว่าของเก่ารู้สึกว่ามันจะหลุดออกไปนิดหน่อย หรือว่ามันยุบลงไปก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนก็คือทำการเติม เพราะว่ามันมีอากาศสามีอาการเสียวฟันมากๆ เวลาตอนที่คุณหมอเอาสเปรย์เย็นมาฉีดนะคะ ทุกคนมันเสียวฟันมากก็เลยต้องเติม filling ลงไปนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองตอนเย็นนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกินนิดหน่อยที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่เอเว่นก็ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเขาไม่ได้มาหาเราไม่ได้มาหาหมอฟันนานแล้วนะคะ ทุกคนตอนนั้นเอเว่นอู้ถ้านับไปนับย้อนหลังไป4 ปีเนาะเอเว่นก็5 ขวบ 5 ขวบนะคะละครั้งสุดท้ายที่เอเว่นมาหาหมอฟัน <laughs> อะไรเชลิกามาเกนมา ตอนนี้เราก็มาซื้อกับข้าวนะคะ ทุกคนแวะซื้อของกินซื้อกับข้าวอุ้ยตับหมู ตับหมู มีแต่ตับหมูไม่มีตับวัวเลยค่ะทุกคน ตับหมูตับแกะเครื่องในแกะเยอะมาก แต่ว่าไม่มีเครื่องในวัว เครื่องในแกะเยอะมาก เพราะว่าที่ประเทศอังกฤษคนนิยมทานแกะกันนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นหัวใจแกะเอาไปย่างอร่อยมากเลยนะหัวใจแกะ เอาไปย่างนี่ก่อนแต่มันมากเลยนะ หัวใจแกะเอาไปย่าง Lamb heart ไม่ค่อยมีหัวใจหมูมีแต่แกะหัวใจแกะไตแกะ หมูไม่ค่อยเยอะหมูมีแต่ตับ เอฟอย่าเล่น นี่ไปหา Daddy นี่ค่ะทุกคนเอาหัวใจแกะไปย่าง กินกับส้มตำเอาอะไรอีก Daddy ไปไหน ของกิน ไก่ ไก่ก็ขึ้นราคาเยอะมากเลยตอนนี้ช่วงนี้ทุกคน อันนี้เป็นเนื้ออบเป็ด อันนี้เขาเขียนว่า3 ชิ้น 10 ปอนด์นะคะทุกคน3 ชิ้น 10 ปอนด์สามอย่างค่ะ ไม่ใช่สามชิ้นสามอย่างสามแพ็ครวมกันได้นะคะทุกคนสามอย่าง 10 ปอนด์ซื้อของกิน Let's go find Daddy. Daddy gone missing. มาร์กไปไหนก็ไม่รู้ มาซื้อของกินกับข้าวอาหารขึ้นราคาเกือบทุกอย่างเลยนะคะทุกคน Where is Daddy? ตามหามาร์คเจอแล้วค่ะทุกคน
Right.
Huh?
We got one of them.
Is that one? You want to get that one?
That's a gammon steak or
Gammon roasted one. Gammon. Get this one.
Take an hour to cook it.
And we need some sauce to go on with it. What sauce?
Right, slice it in half.
What do big one? Is that big one, Gammon?
Yeah, we don't want too big, do we?
Six. You not eat it?
No, just slice that in half and then cook it for an hour each side, and that should be alright. We can always go, if you want to go bigger.
อันนี้ก็เป็นแกมมอนนะคะ หรือว่าอย่างแฮมดิบนะคะทุกคน ที่เขายังไม่ได้สไลด์แบบกลม แล้วเอาไปอบ
And then cook one side and the other side.
เราก็ซื้อกับข้าวกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน เต็มสองกล่องเลยค่ะ <laughs> ตอนแรกว่าจะซื้อนิดเดียว ทีนี้นึกขึ้นได้ โอ้วันอาทิตย์นี้จะเป็นวันแม่นะคะ ทุกคนวันแม่ของประเทศอังกฤษมาเขาก็เลยโอ้โหหยิบใหญ่เลยค่ะ หยิบนั่นหยิบนี่ นี่ก็เป็นของกินของเรานะคะ ทุกคนทั้งผลไม้อาหารอย่างละนิดละหน่อยค่ะ นี่สาก็หอบเอาผักนะคะ ทุกคนผักกาดขาวกับขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายฝรั่ง แล้วก็หอมแดงค่ะทุกคน เอาผักกาดขาวไปใส่ซุปนะคะ วันอาทิตย์นี้เราจะปาร์ตี้วันแม่กันนะคะทุกคนเราจะทำบาร์บีคิวกันค่ะ อยากกินบาร์บีคิวนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ของยกไม่ไหวค่ะหนัก บอกให้เอารถเข็นตอนแรกไม่เอาเพราะคิดว่าจะซื้อแค่นิดเดียว นึกขึ้นได้อ้าววันแม่จะมาถึงแล้ววันอาทิตย์นี้นะคะดูต้องไปเอารถมาตรงนี้นะคะ ทุกคนเพื่อที่จะยกของไปใส่รถ <laughs> มันหนัก บายบายนะคะทุกคนสาก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าวันอาทิตย์นะคะ คลิปวันแม่นะคะ ทุกคน นี่ค่ะเต็ม <laughs> ของกิน